สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนิก เอส บี ไอ นะครับ
ครับผมหนึ่งอภิชาติครับ
อ่าครับก็ขอต้อนรับพี่หนึ่งเข้ามาสู่รายการรู้อะไรไม่สู้รู้งี้นะครับรายการที่จะไขทุกเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนที่นักลงทุนมือใหม่ต้องรู้ควรรู้
และทำความเข้าใจไปกับพวกเราชาวสบายโตะนะครับ
อ่าครับผมสวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
อ่า อ่าสวัสดีครับก็ผมไปศึกษาเกี่ยวกับนักลงทุนมาก็
ครับผม
ได้เห็นว่านักลงทุนมีทั้งหมดสามประเภทนะครับ
ครับ
ระยะสั้นระยะกลางแล้วก็
ระยะยาวครับผม
ใช่ครับแล้วคราวนี้ผมเลยอยากถามพี่ว่านักลงทุนแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันยังไงครับพี่หนึ่ง
อืม โอเค ได้ครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตั้งแต่นักลงทุนระยะสั้นนะครับ นักลงทุนระยะสั้นเนี่ยตามความหมายของตลาดหลักทรัพย์นะครับ
อืม
ก็ระบุไว้ว่าเป็นนักลงทุนนะครับที่ถือหุ้นเนี่ยในระยะเวลาที่น้อยกว่า
ครับ
หนึ่ง ปี
อืมครับ
นะครับ ก็คือถือหุ้นเนี่ยไม่ไม่เกิน หนึ่ง ปีนะครับ ใน หนึ่ง ปีนี้ก็จะมีการซื้อขาย trading ทำกำไรกันเป็นรอบนะครับ
อืม
โดยนักลงทุนประเภทนี้จะมองความผันผวนของตลาดเนี่ยเป็นเพื่อนของตัวเองนะครับผม เพราะว่าถ้าราคาหุ้นเนี่ยนิ่งไปตลอดเนี่ยเขาก็จะไม่มีโอกาสที่จะขายทำกำไรได้เลยนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ปัจจัยสำคัญนะครับหรือว่าหัวใจสำคัญของการอยู่รอดของนักลงทุนระยะสั้นเนี่ย
ครับ อืม
ก็คือการบริหารเงินหรือการบริหารความเสี่ยง
อืมครับ
นะครับผมในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าการทำ money management
อืม
นะครับหรือการบริหารหน้าตักไม่ให้เงินทุนของเราเนี่ยเจ๊งจนเราไม่สามารถตีกลับเข้ามาให้เงินทุนของเราเนี่ยเท่าเดิมหรือว่าเติบโตขึ้นได้
ครับ
นะครับ
อืมครับ
โดย ประเภทโดยตัวอย่างนะครับของพอร์ตการลงทุนระยะสั้นนะครับก็อาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขนะครับของพอร์ตการลงทุนเนี่ยว่า
อืม
พอร์ตของเราเนี่ยอาจจะกำหนดไว้ห้าเงื่อนไขในการซื้อขายนะครับผมอย่างเช่นนักลงทุนอย่างเช่นนิกเนี่ยมีพอร์ตลงทุนอยู่หนึ่งล้านบาท
ครับ อืม
นะครับผมเงื่อนไขแรกเลยเนี่ยโดยที่เรากำหนดไว้ก็คือเราจะรับความเสี่ยงนะครับได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเกิดราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงเกิน
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยเราจะทำการขายตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับผมก็ไม่ก็คือไม่ไม่ถือสถานะที่มันเป็นผู้แพ้ไว้ในพอร์ต
อืม อืมครับ
นะครับข้อที่สองก็คือการที่เราไม่ลงทุนกระจุกตัวเกินไปนะครับอย่างเช่นพอร์ตเราเนี่ย
อืม
มีเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยเราไม่เราไม่ควรซื้อหุ้นซัดเข้าไปเลยตุ้มเดียวหนึ่งตัวหนึ่งล้านบาทเนี่ยไม่ควร
ครับ อ๋อกระจายความเสี่ยงดีกว่า
กระจายความเสี่ยงใช่ครับข้อที่สามนะครับเราอาจกำหนดเงื่อนไขว่าเราจะถือหุ้นเนี่ย
ครับ
สามถึงห้า ตัวนะครับผมก็สมมติเราถือพอร์ตหุ้นห้าตัวในพอร์ตเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเราก็รับความเสี่ยงแค่ประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะครับถ้าสมมติมันศูนย์ไปหมดเนี่ยเราเสียเงินแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
อืม
นะครับผม ข้อที่สี่นะครับเราอาจจะใช้สัญญาณทางเทคนิคนะครับในการกำหนดจุดเข้าซื้อนะครับอย่างเช่นเส้น อี เอ็ม เอ ห้า วันตัดเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันขึ้น
อืม
บวกกับสัญญาณทางปัจจัยพื้นฐานเช่นกำไรไตรมาสหน้าเนี่ยมีโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อันเนี้ยเราก็จะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้นะครับผม
อืม
สำหรับจุดออกเนี่ยข้อที่ห้าก็เหมือนกันก็คือถ้าเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันเส้นยาวเนี่ยตัดเส้นสั้น อี เอ็ม เอ ห้า วันลงหรือว่ากำไรไตรมาสหน้าเนี่ยมีโอกาส
อืม
drop ลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่เป็นตามที่เราคาดการณ์เนี่ยเราก็ทำการขายหุ้นออกไปก่อน
ครับ อืม
นะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะเงื่อนไขนะครับของนักลงทุนระยะสั้นครับก็คือมีการวางแผนการเทรดก่อนลงสนามจริงทุกครั้ง
อืมครับ อืม
นะครับผม สำหรับนักลงทุนประเภทถัดมานะครับก็คือนักลงทุนระยะกลางนะครับระยะกลางเนี่ยตามความหมายของตลาดหลักทรัพย์นะครับก็คือจะถือหุ้นเนี่ย
ครับ
หนึ่งถึงห้า ปีนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ
โอ้โห
นักลงทุนประเภทนี้นะครับลักษณะก็คือจะถือหุ้นพื้นฐานดีนะครับผมมีกำไรรายได้เติบโตนะครับผมลักษณะการทำธุรกิจเนี่ยมีความได้เปรียบคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน
ครับ อืม
นะครับผมอย่างเช่นถ้าสมมติพี่ยกตัวอย่าง
อืม
อุตสาหกรรม ร้านค้าสะดวกซื้อนี่จะนึกถึงอะไรครับผม
อืมโอ้ผมจะนึกถึงเซเว่นเป็นอันดับแรกเลยครับ
ถูกต้องครับผมถ้ามีร้านค้าโชห่วยกับเซเว่นเนี่ย
<laughs> ครับ
ถ้าคนส่วนใหญ่เข้าเนี่ยก็เลือกเซเว่นอีเลฟเว่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีความได้เปรียบเชิงโครงสร้างทางธุรกิจของเขา
อืมครับ ครับ อืม
นะครับผมครับแล้วก็ สำหรับนักลงทุนที่จะลงทุนหุ้นประเภทนี้จะต้องศึกษาหุ้นอย่างละเอียดนะครับเพื่อมาทำประมาณการรายได้
อืม ครับ
นะครับของปีนี้แล้วก็ปีหน้านะครับผมเพื่อ
อืม
projection กลับมาเนี่ยตัวกำไร projection กลับมาเนี่ยเป็น
อืม
ราคาพื้นฐานหรือราคาเหมาะสมในปีนี้
ครับ
นะครับผม
อืม
ก็จะต้องมีการติดตามบทวิเคราะห์นะครับอ่านข่าวดูภาพรวมเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็ดูปัจจัยต่างๆที่กระทบต่อธุรกิจที่เราถือหุ้นอยู่ด้วย
อืม ครับ อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักลงทุนระยะกลางนะครับส่วน
อืม
สุดท้ายก็จะเป็นนักลงทุนระยะยาวนะครับนักลงทุนระยะยาวเนี่ยจริงๆความหมายเนี่ยใกล้เคียงกับนักลงทุนระยะกลางนะครับแต่ว่ามีการถือหุ้นเนี่ยในระยะเวลาเนี่ยเกินห้าปีขึ้นไป
อืม
นะครับผม
อืม
ก็ส่งผลการลงทุนระยะยาวเนี่ยก็ต้องมั่นใจในตัวกิจการมากกว่าลงทุนระยะกลางอีกนะครับ
อืม
ก็จะเป็นกิจการที่เราเชื่อว่าสามารถเติบโตทั้งกำไรและก็รายได้เนี่ยในอนาคตได้เป็นระยะเวลายาวๆนะครับผมการลงทุนประเภทนี้ก็จะเป็นการลงทุนที่เป็นสไตล์ของคุณปู่วอร์เรน
อืมครับ
บัฟเฟตต์นะครับเป็นนักลงทุน
โอ
วี ไอ ชื่อดังของโลก
้ ครับ
นะครับผม
อืม ก็ได้รู้เกี่ยวกับประเภทการลงทุนไปคร่าวๆแล้วครับ
พอสมควรใช่ครับ
อืมสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวพี่หนึ่งจะมาตอบให้ทุกคนเลยนะครับแต่วันนี้เราสองคนก็ไปแล้วครับไปพี่
ได้เลยครับผม ขอตัวลากันไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ